สั่งปิดด่านพรมแดนแม่สอดสองคือที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะคะเนื่องจากว่าขณะนี้มีทหารเมียนมากว่าหนึ่งร้อยคนที่หนีทัพจากฐานกองพันสองเจ็ดห้าซึ่งถูกกองกำลังผสม เค เอ็น แอล เอ พี ดี เอฟ ยึดได้ตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะคะและรอที่จะประสานข้ามแดนมาฝั่งไทยแต่ว่าทางทหารเมียนมากลุ่มนี้นะคะยังคงอยู่ในฝั่งเมียนมาค่ะแล้วก็เราก็ไปพบว่ามีการพักรออยู่บริเวณด่านฝั่งเมียวดีนะคะยังไม่ได้ข้ามมาฝั่งไทยโดยทางเมียนมาสั่งปิดนะคะฝั่งด่านฝั่งเมียวดีทำให้รถบรรทุกสินค้าในฝั่งไทยยังไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะคะเพราะว่าสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนั้นปิดแต่ที่ด่านพรมแดนหนึ่งสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งยังเปิดให้มีการมีคนนะคะแล้วก็รถนั้นเข้าออกด่านนี้ได้นะคะสถานการณ์ณเวลานี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกานะคะซึ่งทางการไทยเองยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะในส่วนของทหารพม่าหนึ่งร้อยกว่าคนที่มีการขอข้ามมานะคะจะต้อง วางอาวุธเสียก่อนนะคะซึ่งถ้าหากว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามก็อาจจะอยู่เข้าข่ายการพิจารณาของกฎหมายมนุษยธรรมได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีใดๆนะคะจากทางรัฐบาลไทยคงต้องรอเฝ้าติดตามสถานการณ์กันต่อค่ะ
เราเข้าไปสำรวจภายในเมืองเมียวดีหลังมีรายงานข่าวว่ามีทหารพม่ากว่า หนึ่งร้อย นายที่หนีทัพจากการเข้ายึดกองพันสองเจ็ดห้าของกองกำลังผสม เค เอ็น แอล เอ ของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เมื่อเช้านี้ ก็พบว่าทหารพม่ากว่า หนึ่งร้อย นายนั้นได้เข้ามาพักคอยอยู่ที่บริเวณด่านพรมแดนเมียวดีที่จะมายังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝั่งจังหวัดเมียวดีของเมียนมา ซึ่งที่นี่ก็เป็นฝั่งของจังหวัดเมียวดีนะคะ บริเวณคอสะพานที่จะข้ามไปสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองค่ะ ซึ่งทหารเมียนมาเหล่านี้ก็ยังพบว่ายังคงมีอาวุธปืนประจำกายอยู่ด้วยนะคะ แต่ก็พักรออยู่บริเวณ อาคารด่านพรมแดนของฝั่งเมียวดีนะคะ ก็อยู่ในลักษณะของการพักผ่อนนะคะ แล้วก็บริเวณด่านตรงจุดนี้ก็มีรั้วล้อมค่ะ ซึ่งล่าสุดทางเมียนมานั้นได้สั่งปิด ด่านพรมแดนเมียวดีบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองแล้วนะคะ โดยทหารกลุ่มนี้ก็มาอยู่ตรงช่อง ตรวจรถบรรทุกอย่างที่เห็นค่ะ ทำให้ต้องมีการปิดด่านฝั่งเมียวดีแล้ว แต่ว่าในส่วนของทหารพม่ากว่าร้อยนาย มีรายงานข่าวว่าได้มีการประสานขอที่จะข้ามมาไทยด้วย แต่ว่าทางไทยยังไม่มีการตัดสินใจพิจารณาเรื่องนี้นะคะ เราพบเพียงทหารกว่าหนึ่งร้อยนายตรงจุดนี้ก็อยู่ในฝั่งด่านของจังหวัดเมียวดีในเมืองเมียวดีอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ซึ่งก็มีรั้วล้อมและทุกคนยังนั่งพักผ่อน กันอยู่ภายในนะคะ ตามใต้ต้นไม้รวมถึงใต้อาคารอย่างที่เห็น แล้วก็ยังคงมีอาวุธปืนประจำกายอยู่ด้วยยังไม่มีการวางอาวุธ ส่วนเสื้อผ้านั้นไม่ได้ใส่เครื่องแบบทหารนะคะ บางคนก็อยู่ในชุดเสื้อยืดนุ่งสโรง แล้วก็กางเกงขาสั้น นี่นะคะ ก็อยู่ในชุดสโรง มีถือ ขวดน้ำบ้าง แล้วก็นั่งพักผ่อนกันอยู่ จับกลุ่มกันพักผ่อน
ตรงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะคะเราพบทหารเมียนมานะคะที่จากกองพันสองเจ็ดห้าที่แตกทัพมาแล้วมานั่งรออยู่ที่บริเวณขาออกของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเพื่อจะรอข้ามกลับไปฝั่งไทยตามที่มีรายงานข่าวนะคะว่าพยายามที่จะขอทั้งหมดที่ ข้ามไป ฝั่งไทยนะแต่ตอนนี้มาพักรออยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบริเวณฝั่งเมียนมาแล้วค่ะ
สำหรับในตัวเมืองเมียวดี กองกำลังผสมของทหาร เค เอ็น แอล เอ โดยเฉพาะกองกำลัง บี จี เอฟ กองกำลัง ดี เค บี เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะคะ มีการจัดชุดลาดตระเวนนะคะ อยู่บริเวณภายในตัวเมืองเมียวดี แสดงว่าในส่วนของการคุมกำลังภายในเมืองเมียวดีนะคะ ทหารกองกำลังผสมอย่างที่เราเห็นในภาพนะคะ เป็นรถของทหารกองกำลังผสม ซึ่งมีทั้ง ดี เค บี เอ แล้วก็พบว่ามีทหารหญิงนะคะ ของกำลัง พี ดี เอฟ People Defense Force นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษานะคะ ที่ต่อต้านกองทัพพม่า ต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะคะ และมาฝึกกำลังอยู่กับกองกำลังกะเหรี่ยงอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง แล้วก็ถือเป็นกองกำลังผสมในการยึดเมียวดีในครั้งนี้ แต่ว่าในส่วนของกองกำลังผสม เค เอ็น แอล เอ ยังไม่มีการประกาศชัยชนะบริเวณ เมืองเมียวดี เนื่องจากยังคงมีทหารพม่าที่หนีทัพกว่า หนึ่งร้อย นาย อยู่บริเวณคอสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองในฝั่งจังหวัดเมียวดีค่ะ พันเอกเนอดาทู ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษ คอบบ้าคอลัมกองพลหก กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์ในเมืองเมียวดีที่กองกำลังผสมทั้ง เค เอ็น แอล เอ กองพลหก และกองพลเจ็ด ร่วมมือกับกองทัพประชาชน People Defense Force หรือ พี ดี เอฟ เข้ายึดฐานของสภาบริหารแห่งรัฐพม่าหรือ เอส เอ ซี ในฐานที่ สองเจ็ดห้า ไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาของคืนวันที่ สิบ เมษายน กลุ่มทหารพม่ากว่า สองร้อย คนก็ได้หนีออกจากค่ายนะคะ แล้วก็กองกำลังผสมก็เข้าเคลียร์ฐานจนเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อเวลา หกนาฬิกาเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งนี่คือภาพที่กองกำลังผสม เค เอ็น เอ และ พี ดี เอฟ สามารถยึดกองพล สองเจ็ดห้า แล้วก็ยึดอาวุธของกองทัพ เอส อาร์ ซี ไว้ได้ โดยทั้งหมดนะคะ ได้มีการยึดฐานปฏิบัติการได้สำเร็จเมื่อเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมา โดยยึดอาวุธไว้เป็นจำนวนมาก และกำลังทำรายการอาวุธทั้งหมดนะคะ รวมถึงเครื่องกระสุน ซึ่งปฏิบัติการในการยึดกองพันที่ สองเจ็ดห้า ของทหาร เค เอ็น แอล เอ และ พี ดี เอฟ มีการบุกโจมตีฐานทหารพม่า สองเจ็ดห้า ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน แต่พบว่าทหารฝ่ายพม่ามีการติดตั้งซุ้มปืนกลและสไนเปอร์ไว้โดยรอบ ทำให้ต้องมีการปรับแผน โดยช่วงค่ำได้ใช้โดรนติดอาวุธบินเข้าไปทิ้งระเบิดตามหลุมที่ทหารพม่าประจำการอยู่ครั้งละสี่ลำ ในที่สุดทหารพม่าจึงได้ล่าถอยเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของค่าย สองเจ็ดห้า ทำให้กองพลผสมกว่า สองร้อย นาย สามารถที่จะบุกเข้าไปได้ โดยทหารพม่าก็ได้ใช้จังหวะนี้ในช่วงชุลมุนหนีออกจากค่าย สองเจ็ดห้า และขณะนี้อย่างที่มีการรายงานข่าวไปว่าได้มาหลบอยู่ที่คอสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง ส่วนภายในเมืองเมียวดี ภาพรวมยังอยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะ คนที่อยู่ฝั่งเมียวดีก็ทยอยกันอพยพออกมาฝั่งไทยผ่านช่องทางด่านพรมแดน แม่สอดแห่งที่หนึ่ง ซึ่งยังไม่ปิดและยังเปิดให้ เข้าออกได้ตามปกติค่ะ โดยที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งนะคะ ไม่ได้มีทหารคอย ประจำการหรือตรึงกำลังบริเวณโดยรอบเมืองเมียวดีก็มีรถทหารของกองกำลังผสมทั้ง บี จี เอฟ แล้วก็ พี ดี เอฟ แล้วก็ทาง เค เอ็น เอ หรือ บี จี เอฟ เนี่ยนะคะ คอยลาดตระเวนอยู่เป็นระยะค่ะ
ส่วนกองกำลังผสมนะคะก็อยู่ระหว่างการคุมพื้นที่บริเวณเมียวดีนะคะ เนื่องจากว่ายังคงมีทหารเมียนมากลุ่มนี้แหละค่ะที่ยังพักรออยู่ที่ด่าน เมียวดีนะคะทำให้ยังไม่สามารถที่จะปักธงนะคะชัยชนะในการยึดเมืองเมียวดีได้สำเร็จค่ะธรรมนี เอศรีชัย The Reporters รายงาน